สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทั้งช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ และเปิดไพ่ส่วนตัวในรอบนี้วันนี้ถึง สิบห้า กันยายนนะคะ แอดไลน์ทักแชทเข้ามาจองคิวได้เลยค่ะ ในตอนนี้เวลานี้มาเช็คพลังงานความรักให้กับทุกๆคนนะคะ เรามาดูกันซิว่า อะไรกำลังจะเกิดขึ้น กับคุณในเรื่องราวของความรัก คนโสดนะคะ เรามาดูกันอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเรื่องราวของความรักค่ะ ในเร็วๆนี้ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเรื่องราวของความรัก ใบแรกเป็น Five of Wands นะคะ ความขัดแย้ง สิ่งที่ไม่เข้าใจ บางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น อะไรกำลังจะเกิดขึ้น Five of Cups Three of Cups อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในเรื่องราวของความรัก Nine of Cups ว้าว มีคนอยากเจอคุณนะคะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเรื่องราวของความรัก Ace of Cups พลังงานถ้วยทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน เอ่อ ต้องบอกก่อนว่ามันมีบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนั่นก็คือใครบางคนที่ ที่คุณอาจจะไม่เข้าใจกัน หรือว่ามีปัญหากันก่อนหน้านี้ หรือว่ามีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เกิดในเรื่องราวของความผิดหวัง ความเสียใจบางสิ่งเกิดขึ้น อาจจะได้ได้ปรับได้จูนในความสัมพันธ์กันนะคะ แล้วก็ท่านใดที่โสดนะ เคยเสียใจ เคยเจ็บปวดอะไรมา ต่อไปนี้คุณกำลังได้เจอความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น ความรักครั้งใหม่ของคนโสดนะคะ ที่จะเข้ามาหาคุณ ขอขยายห้าไม้เท้าหน่อยค่ะ ขอขยายห้าไม้เท้า เกิดอะไรขึ้นกับห้าไม้เท้า Ace of Pentacles ทำไมเอ่ย ขอขยาย Ace of Pentacles ค่ะ Seven of Wands ขอขยายห้าถ้วย The Hierophant ขอขยาย The Hierophant ค่ะ Six of Cups สวยงามจังเลยนะคะ รู้สึก รู้สึกได้ตั้งแต่ The Hierophant เกิดขึ้น สามถ้วย ขอขยาย สามถ้วยค่ะ ขอขยาย สามถ้วย The Lovers ค่ะ ว้าว ขอขยาย เก้าถ้วยค่ะ ขอขยาย เก้าถ้วยนะ ขอขยาย เก้าถ้วย Four of Cups สวยงามมาก ขอขยาย แปดถ้วยค่ะ ขอขยาย แปดถ้วย ขอขยาย แปดถ้วย Ace of Wands นะคะ สวยงามจังเลยค่ะ ด้านหลังเป็น Four of Wands แล้วก็ Ace of Pentacles นะคะ จะพูดยังไงดี เป็นพลังงานในความรู้สึกที่รับรู้ได้ตั้งแต่ไพ่เกิดขึ้นมา ห้า ใบ เรียกได้ว่า ความขัดแย้งอะไรบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นสำหรับบางท่าน ความขัดแย้ง ความขัดแย้งในความรัก การถกเถียงกันไม่เข้าใจกัน แต่แต่ใจเย็นๆหน่อยนะคะ ใจเย็น ใจเย็นค่อยๆคุย ค่อยๆปรับความเข้าใจ การใช้เวลา การเรียนรู้ การโฟกัสนะคะ ใจเย็นๆไว้ จะทำอะไร จะพูดอะไรแบบนี้ค่ะ มันก็คือบางท่านอาจจะมีปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างก่อนหน้านี้ เพราะว่า Seven of Wands ออกมาเป็นใบที่สาม นั่นหมายถึงว่า ถ้ามีปัญหาอะไรก็ค่อยๆจูน ใช้วันเวลาค่อยๆปรับความเข้าใจกัน เพราะว่าบางสิ่งมันก็ต้อง ต้องใช้เวลานะคะ ความศึกษาดูใจกัน ความลองดูลองทำความเข้มแข็งในความสัมพันธ์ว่าจะ จะเปลี่ยนไปได้ไหม หรือว่าจะเป็นยังไง ให้เวลากับความสัมพันธ์ก่อนนะคะ เพราะว่าความขัดแย้งบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น แต่ก็มันก็พิสูจน์ว่าความสัมพันธ์และความมั่นคงในความสัมพันธ์ความรักมันจะ มันจะไปต่อไหม หรือว่ามันจะจบนะคะ เพราะว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ที่มันยังคงต้องการที่จะปรับจูนหรือว่าพูดคุยเข้าใจหรือว่า ยิ่ง ยิ่งทะเลาะกันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์เข้มแข็งขึ้น หรือการทะเลาะกันนั้นคืออาจจะทำให้เป็นจุดเปลี่ยนในบางสิ่งบางอย่างก็ได้เช่นกัน ทีนี้มา Five of Cups นะคะ พลังงานของบางสิ่งบางอย่างที่เป็น Soul Contract หรือว่า Soul Connection ของใครบางคน เรียกได้ว่าอาจจะส่งผลในเรื่องของบททดสอบของ ดี วาย บททดสอบของจักรวาล แล้วก็ใครที่ทำให้คุณรู้สึกผิดหวังอะไรบางสิ่งบางอย่าง จะ จะได้กลับเข้ามาในความสัมพันธ์ ได้กลับมาปรับความเข้าใจกัน พูดคุยกัน สานความสัมพันธ์กัน ขยับสถานะความสัมพันธ์กันอย่างจริงจังเลยทีเดียว สำหรับบางท่าน และบางท่านคุณเสียใจกับสิ่งที่เจ็บปวดไปแล้วนะคะ เคยผิดหวังไม่ ไม่สมหวังดั่งความรักก็ถ้าคุณเปิดทางและเปิดใจที่จะออกไปสู่อะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง ออกไปเดินทางหรือว่าเล่นแอปพลิเคชันแบบนี้ แอปหาคู่ เพื่อที่จะ ได้ได้แมทช์กับคนคนนั้น เพราะว่าเหมือนกับว่าจิตวิญญาณของคุณต้องการความรัก ความรักแบบไม่มีเงื่อนไข ความรักที่เป็นรักแท้จริงๆนะคะเพราะว่า soulmate เนื้อคู่ของคุณกำลังที่จะกลับเข้ามาหาคุณ เป็นคนในอดีตชาติ คนที่คุณรู้สึกและคุ้นเคยดีอยู่แล้ว คนคนนี้เป็นคนที่คุณขอและอธิษฐานไว้ แต่ถ้าคุณเจอเขาแล้วคุณยังไม่เห็นยังไม่ได้สัมผัสตัวจริงกันนะคะ อย่าเพิ่งเชื่อ อย่าเพิ่งเชื่อใจไว้ใจใครง่าย ถ้าคุณกำลังเจอใครที่เข้ามาพูดคุยในโลกออนไลน์ เพราะว่าเป็นพลังงานของ Earth Sign ธาตุดิน คนที่มีความมั่นคง มีพลังงานของความรักความโรแมนติก และเป็นพลังงานของ ดี วาย เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัว ถ้าคุณรู้สึกว่าเขาคนนั้นคือคนที่ใช่ เขาจะมาเดทกับคุณตัวจริงๆ มาเรียนรู้รู้จักกันเหมือนเรารู้จักกันเป็นเพื่อนดูใจเห็นตัวกันเห็นธาตุแท้กันทุกอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบร้อนในความสัมพันธ์ที่มีคนเข้ามารู้จักหรือว่าพูดคุยกับคุณนะคะ นี่คือความรักความผูกพันของใครบางคนในอดีตชาติกำลังจะกลับมาหาคุณ และถ้าคุณเจอใครคนนั้นแล้ว ผ่านบททดสอบบางสิ่งบางอย่างของ ดี วาย ดี วาย กำลังนำคุณและเขาให้มาพบเจอกัน สวยงามมากค่ะ รู้สึก รู้สึกแบบนั้นนะคะ รู้สึกเสียงก้องๆยังไงก็ไม่รู้นะคะ ทีนี้สามถ้วย Three of Cups นะคะ เกิดขึ้น The Lovers นั่นหมายถึงว่าพลังงานธาตุน้ำแล้วก็ธาตุลม เรียกได้ว่าคุณอาจจะเจอพบเจอใครบางคนที่เป็นพลังงานของส่งผลด้านจิตวิญญาณ แล้วก็เป็นพลังงานของนกกระสาที่สื่อสารในเรื่องของจิตวิญญาณที่กำลังโบยบินมาหาคุณ เขาคนนี้อยู่ไกลจากคุณ มีความแตกต่างจากคุณ พบเจอกันในงานสังสรรค์งานปาร์ตี้งานรื่นเริงนะคะ ความรักครั้งใหม่ที่จะกำเนิดเกิดขึ้นกับคุณ ดวงอาทิตย์ที่เป็นพลังเหมือน passion เหมือนความร้อนรุ่ม เร่าร้อนบางสิ่งบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นในเรื่องราวของความรัก คุณกำลังได้ได้สละโสด เป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไขจริงๆ ความรักความผูกพันของ ดี วาย ด้วยเช่นกันนะคะ และเตรียมออกเดทกับใครบางคนที่คุณไม่คาดคิดคาดฝัน เพราะว่ามีความละม้ายคล้ายกันกับคุณมากๆ คล้ายลงตัวเคมีเข้ากัน ศีลที่เสมอกัน ไม่ว่าไกลแสนไกลแค่ไหน คุณและเขาเคยผูกพันกัน เคยเจอกันมาแล้ว รู้จักและก็จำกันได้ ตั้งแต่สบตาแรกเลยทีเดียว คุณจะรู้สึกดึงดูดมากๆนะคะ ทีนี้แหละ คุณอาจจะเจอเขาในสถานที่รื่นเริง งานสังสรรค์งานปาร์ตี้ หรือว่าเพื่อนแนะนำ หรือว่าถูกชะตาต้องตาต้องใจเป็นรักแรกพบเลยทีเดียว แล้วก็รักแรกพบแบบที่คุณไม่เคยรู้สึกสัมผัสมาก่อน อาจจะรู้สึกว่า spark ดึงดูด ร้อนแรง ร้อนรุ่มนะคะ เร่าร้อนอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ทุกคนมันเป็นพลังงานแบบนั้นนะคะ แต่พลังงาน Six of Cups แล้วก็ The Hierophant เป็นพลังงานของความอบอุ่น ความอบอุ่น คุณจะได้กลับบ้านของคุณ จะใครบางคนที่เป็นพลังงานของ Twin Flame หรือว่า Soul Contract บางสิ่งบางอย่างจะพาคุณกลับบ้าน บ้านที่คุณอาจจะอดีตชาติ คุณอาจจะไม่ได้เกิดที่นี่ คุณอาจจะเกิดที่ต่างประเทศหรือว่าที่ไหนสักที่หนึ่งนะคะ หรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะได้ พบเจอกับคนรักในอดีตชาติที่กลับมานั่นเองค่ะ ความผูกพันที่เป็นสัญญา สัญญาใจ สัญญาดั่งคำอธิษฐานนะคะ คุณกำลังได้พบเจอกับเขาคนนั้น และ Three of Three of Cups แล้วก็ The Lovers เกิดขึ้น ใครบางคนจะหวนกลับมาหาคุณ นี่คือความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ คุณอาจจะเจอในงานสังสรรค์หรือว่าเพื่อนแนะนำหรือว่ามีความสัมพันธ์ดั่งเพื่อน เริ่มต้นจากเพื่อนก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ถ้าคุณเจอเขาผ่านโลกออนไลน์อะไรแบบนี้ ก็ต้องค่อยๆ ค่อยๆศึกษาเรียนรู้กับเขานะคะ เพราะว่าคุณและเขาจะมีพลังงานแรงดึงดูด เพราะฉะนั้นแรงดึงดูดมหาศาลมากๆ เขาจะไม่รีบร้อนในความสัมพันธ์กับคุณอยู่แล้ว เขาจะพยายามที่จะให้ความสัมพันธ์มันช้าๆ ถึงแม้ว่าตอนแรกมันจะรวดเร็วบางอย่างเหลือเกินนะคะ แต่ว่ามันจะถอย step ไปเป็นเพื่อน เพราะว่ารู้สึกแบบนั้นนะคะ Nine of Cups แล้วก็ Four of Cups ค่ะ มีใครคิดถึงคุณอยู่ ความรักครั้งใหม่ พลังงานเก้าถ้วย คุณกำลังเจอใครที่เขาโสด มีเสน่ห์ มีความอุดมสมบูรณ์ในตัวเอง พร้อมทุกด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินนะคะวิถีชีวิต ไลฟ์สไตล์นะคะ ทรัพย์สมบัติ <laughs> มีทุกอย่างพร้อมขาดอยู่อย่างเดียวหนึ่งถ้วย ขาดในเรื่องของครอบครัวนะคะ คนคนนี้โฟกัสอยากมีครอบครัว อยากมีรักแท้ อยากมีลูกนะคะ แล้วก็อยากมีศรีภรรยาที่น่ารักมากๆ เพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ขี้เบื่อ มีความสนุกสนาน มีความสุขในตัวเอง มีคนชื่นชอบ มีเสน่ห์ friendly มากๆเลย แต่ว่าเขาเป็นคนที่ไม่ขาดความสุขจริงๆ อาจจะมีสังคม มีเพื่อนฝูงนะคะ ชอบดื่ม ชอบออกไปสังสรรค์นะคะ พบปะเพื่อนแบบนี้ พลังงานธาตุน้ำ แล้วก็เหมือนเขามี sixth sense สัญชาตญาณทรายบางสิ่งบางอย่างว่าเขารอเจอคนที่ใช่ของเขานะคะ และเขาคนนี้ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์แล้วดูแล support คนรักได้เป็นอย่างดีมากๆ แล้วก็โรแมนติกด้วย ความรักของคนคุณคุณกำลังได้เจอคนโสดนะคะ หรือว่าโสดสันโดษมานานคนนี้ ทีนี้ Ace of Cups กับ Ace of Wands เกิดขึ้นคู่กันนะ พลังงาน Infinity เหมือนกัน ใครบางคนที่คุณเดินจากมาหรือว่าใครบางคนที่ที่ทิ้งอะไรที่ค้างคาจะได้รับคำตอบ คุณอาจจะได้รับคำตอบจากใครบางคน หรือว่าข้อความจากใครบางคน ขึ้นข้อความขึ้นการสื่อสารขึ้นเรื่องราวที่จะพบเจอพบปะอะไรบางอย่างกะทันหันเกิดขึ้นนะคะ อะไรบางอย่างที่ไม่กระจ่างที่มันค้างคาจะกระจ่างเข้าใจชัดเจน แล้วก็รอดูว่าความสัมพันธ์มันจะไปต่อได้ไหมนะคะ หรือว่าจะจะเป็นไปอย่างไร แล้วก็ Ace of Coins เกิดขึ้นนั่นหมายถึงว่าอาจจะเป็นการให้อภัยให้โอกาสซึ่งกันและกัน หรือว่าได้รับเซอร์ไพรส์จากคนที่ค้างคานั่นเองค่ะ และบทโดยรวมทั้งหมดเลยที่ไพ่เกิดขึ้นนั่นหมายถึงว่าสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณต่อไปนี้ในเรื่องราวของความรัก แน่นอนคุณกำลังได้พบเจอความรักครั้งใหม่ที่เข้ามาทำให้เกิดความมั่นคงในความสัมพันธ์ แล้วก็ความรักที่ Royal Heart หัวใจที่จงรักภักดี ไปจนถึงขั้นการแต่งงานสร้างครอบครัว งานวิวาห์ได้สละโสดนะคะ และบางท่านกำลังได้มั่นหมายสละโสดกับใครบางคนจริงๆ เรียกได้ว่าบางสิ่งบางอย่างกำลังถึงวันเวลาของช่วง timing ของจังหวะชีวิตที่คุณจะไม่เป็นโสดอีกต่อไป และบางท่านคุณกำลังได้พบความรักครั้งใหม่ที่เป็น ความจงรักภักดี หัวใจจงรักภักดี รักเดียวใจเดียว ทำให้คุณรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่เกินสเปคมากๆ เกินฝัน เป็นโชคดีซึ่งกันและกัน แล้วก็เป็นบุญบารมีของกันและกันที่ได้เจอจริงๆ ส่งเสริมในทุกๆด้านจริงๆนะคะ ให้ได้ครองคู่ครองรักกันนั่นเอง สวยงามมากๆเลย นี่คือความรักสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ มีใครคิดถึงคุณแน่นอน รู้สึกแบบนั้น มีความคิดถึงใครบางคนส่งมาหาคุณ กับใครที่ค้างคากับอะไรที่รู้สึกว่าเคยทำให้คุณได้ผิดหวังนะคะ ส่งความรักความคิดถึง การส่องหา การดูรูปคุณมาให้คุณ รู้สึก ถ้าคุณรู้สึกคิดถึงใครบางคน นั่นคือคุณมี connection ความรู้สึกผูกพันกับใครบางคนที่รอคอยคิดถึงคุณอยู่เช่นกัน ขอ Romance Angel ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ To Love อีกแล้วนะคะ <laughs> To Love this is the romance of a lifetime นี่คือช่วงเวลาของรักแท้ที่คุณกำลังได้เจอ คุณกำลังได้เจอรักแท้ รักแท้เกิดขึ้นแล้วก็กำลังเกิดขึ้น คุณรู้ไหมว่าใกล้ที่จะเข้าปลายฝนต้นหนาวแล้ว ลมหนาวมันจะมาแล้วนะคะ นี่คือกันยาเดือนหน้าตุลาพฤศจิกาแล้วนะ เพราะฉะนั้นเตรียมออกเดทค่ะ คุณเตรียมออกเดทได้เลย เพราะนี่คือ เดทครั้งใหม่ ความรักครั้งใหม่ที่จะสร้างความรัก True Love ของคุณ งานวิวาห์รอคุณอยู่ คุณจะได้สัมผัส ลิ้มรสกับความรักความโรแมนติกว่ารักแท้นั้นเป็นอย่างไรนะคะ ความผูกพันที่ไม่มีที่สิ้นสุดกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ สวยงามจังเลยค่ะ ใบเดียวก็ตอบโจทย์และไม่ต้องใบต่อไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในความรัก เปิดทางเปิดใจนะที่จะได้ on app เดทหาคู่ แล้วก็ออกไปใช้ชีวิตอะไรใหม่ๆ สังคมใหม่ๆ อะไรใหม่ๆค่ะ จะทำให้คุณได้ match ค้นหา connect กับคนคนนั้น และค่อยๆใช้เวลาในความสัมพันธ์ ไปอย่างช้าๆ ใจเย็นๆไว้ ความสัมพันธ์รีบร้อนไม่ได้ และยุคสมัยนี้มันก็ง่ายไปหมด เพราะฉะนั้นช้าๆได้พร้าเล่มงาม ระยะทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คนท่องไว้ใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ